Fortuner โฉมปี 2025 เพิ่มออปชั่นทุกรุ่นย่อยราคาเดิมนะจ๊ะ รุ่นย่อยใหม่ Leader G Plus เขาบอกว่าโคตรคุ้ม ล้อ 18 นิ้วสีใหม่ก็มีกล้องรอบคันก็มาพร้อมออปชั่นอีกหลายอย่าง
It was always me versus me. It was never me versus you. Misunderstood. Get up, had to beat those odds. Got up and I beat those odds. It's understood. It was always me versus me. It was never me versus you. And now I'm good.
ทุกคนครับผมออฟจากที่สุดครับ คลิปนี้เราอยู่ที่นี่เลย Toyota Fortuner รถในตำนาน ถามว่าตำนานแบบไหนหรอ ตำนานเรื่องยอดขายนั่นเองนะครับ ตั้งแต่เขาเปิดตัวมาปี 2005 นะ จนปัจจุบันเองเขากวาดยอดขายในไทยไปแล้วกว่า 466,000 คันนะครับ ขับไปไหนก็เจอเพื่อนร่วมทาง Toyota Fortuner เต็มไปหมดเลยนะ และปีนี้เอง 2025 ครับเขาเปิดตัวรุ่นปรับโฉมปรับอุปกรณ์ และรุ่นย่อยใหม่คันนี้ครับ Leader G Plus Plus Option เพิ่มเติมมาให้แน่นๆ ในราคา 1,439,000 บาทนะครับ เพิ่มจากรุ่น G เพียง 39,000 บาทเท่านั้น นอกจากนี้รุ่นย่อยอื่นเขาเพิ่มอุปกรณ์เนี่ยให้จุกๆ แน่นๆ นะ อย่างรุ่น S ได้ระบบ Blind Spot RCTA มาแล้วเรียบร้อย พร้อมทางเลือกครับ อย่างผ่อนเริ่มต้นน่ะแค่ 9,884 บาทเท่านั้น เขามีโปรช่วยผ่อนปีแรก หลังจากนั้นเนี่ยผ่อนแค่หมื่นต้นๆ หรือคุณอยากได้ดอกเบี้ยเริ่มต้น 0.89%พร้อมประกันชั้น1เนี่ยก็มีให้ด้วยเหมือนกัน หรือใครไม่อยากซื้อนะครับ ตอนนี้เขาก็มีทางเลือกเรียกว่าคินโต มีรถใช้แบบไม่ต้องซื้ออีกด้วย ใครอยากได้แบบไหนเนี่ยไปเลือกกันได้เลยนะครับ ส่วนใครที่รอ Fortuner โฉมใหม่เนี่ยคุณอาจจะต้องรออีกเป็นปีๆนะ แม้ว่ากระบะ Travo เขาจะเปิดตัวไปแล้วก็ตามนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เองเนี่ยผมจะมาเจาะลึกครับเจ้ารุ่นย่อยใหม่คันนี้นะครับรุ่น G Plus ให้ทุกคนเนี่ยได้รู้กัน ใครอยากดูเรื่องไหนกดดูได้ที่สารบัญวิดีโอด้านล่างเลย และอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจน้อยๆให้กับทีมงานด้วยนะครับ
Short taps mean stay, long strokes mean go. Hands talking fluid when I touch you real slow. Body.
ดีไซน์ภายนอกนะครับต้องบอกว่าหล่อเกือบจะเหมือนเดิมเลยมีการปรับเปลี่ยนบางจุดนะครับเริ่มจากด้านหน้าเห็นป่ะไฟแบบนี้ครับ bi-beam LED พร้อมไฟ Daytime Running Light เนี่ยโอ้โหดำดุเนี่ยเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็มีคาดเนี่ยด้วยแถบสีดำเงาแบบนี้ พร้อมลวดลายเนี่ยที่ด้านหน้าโอ้โหดูดุพร้อมโลโก้โตโยต้าครับมองเห็นมาแต่ไกลเลยนะฮะรู้เลยว่าเป็นรถยี่ห้ออะไรนะจะได้ไม่หลงว่าเป็นยี่ห้ออื่นหรือเปล่านะครับไฟตัดหมอก LED เนี่ยก็มีนะครับแล้วก็มาดูเส้นสายด้านข้างนะครับนี่อย่างที่ผมบอกอันนี้ครับล้ออลลอย 18 นิ้ว แต่เป็นสีใหม่สีเทา เฉพาะรุ่น Leader G Plus เท่านั้นนะครับ คันนี้มาพร้อมยาง Bridgestone Dueler Highway Terrain ขนาด 265/60 R18 และได้ดิสเบรกเนี่ยทั้ง 4 ล้อด้วยนะครับ ด้านข้างเนี่ยตกแต่งด้วยกระจกมองข้าง สีเดียวกับตัวรถ มือจับประตูแบบโครเมียม บันไดข้างก็มานะครับ แล้วก็คาดไปเนี่ยที่ด้านท้ายของตัวรถด้านบนเนี่ยมีแถบหลังคา roof rail แบบนี้ตัดด้วยสีเทานะ และดีไซน์ด้านหลังของตัวรถนะครับนี่ด้านบนเสาอากาศครีบฉลามก็มานะครับนี่สปอยเลอร์ด้านหลังก็มีไฟเบรกดวงที่3นะครับใบปัดน้ำฝนหลังตรงนี้นะครับแล้วก็คาดเนี้ยตกแต่งด้วยแถบสีดำเงาพร้อมคำว่า Fortuner อย่างนี้เลย ไฟด้านหลังเนี่ยเป็น LED Light Guiding พร้อมไฟเลี้ยวแบบ LED ด้วย ป้ายคำว่า Leader แล้วก็ชายกันชนด้านล่างนี้ก็เป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับนี่เซ็นเซอร์กะระยะด้านหลัง 4 จุด ด้านหน้า 2 จุด แบบฝังไปกับตัวรถเลยนะครับสีขาวแบบนี้เองถ้าคุณผู้ชมอยากได้เนี่ย Platinum White Pearl เนี่ยก็ต้องเพิ่มเงิน 12,000 บาทนะครับขาวมุกเป็นสีพิเศษ อีกหนึ่งฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมาคือนี่เลยออปชันรอบนี้ครับ ฝาท้ายเปิดปิดด้วยไฟฟ้าโอ้โหให้มาแล้วครับเราไม่ต้องเมื่อยเนี่ยเปิดมือแล้วนะครับผมแล้วก็ด้านหลังเหมือนเดิมเลยนะครับเบาะพับได้นะเบาะแถว3พับได้แบบครึ่งๆครับเป็นแขวนแล้วกันด้านข้างเนี่ยเหมือนเดิมนะครับข้อดีคือมันวางของเนี่ยพื้นที่แนวสูงเนี่ยได้เยอะแต่พื้นที่ด้านข้างเนี่ยอาจจะเสียไปสักหน่อยหนึ่งนะครับผมแล้วก็สามารถเพิ่มพื้นที่เก็บของได้นะครับโดยการพับเบาะแถว2ลงไปด้วยแบบ 60-40 ก็จะเก็บของในแนวยาวได้เนี่ยอเนกประสงค์ตามสไตล์รถแบบนี้เลย ส่วนออปชันภายในนะครับก็ถือว่ายังให้มาใช้ได้อยู่นะครับเริ่มจากโทนการตกแต่งเนี่ยครึ่งคันล่างเป็นสีดำครึ่งคันบนเป็นสีอ่อนเพิ่มความโปร่งในห้องโดยสารมากยิ่งขึ้นนะครับการก้าวขึ้นลงเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวเลยรถสูงแบบนี้แต่มีมือจับห้อยโหนครับให้มาถึง8ตำแหน่งหน้า4หลัง4ตำแหน่งนะครับผมแล้วก็จอมาตรวัดเนี่ยเป็นแบบเข็มผสมกับจอข้อมูลเนี่ยแสดงการขับขี่แบบสี 4.2 นิ้วเนี่ยที่ตรงกลางด้วยผมว่าถือว่ายังแสดงได้โอเคอยู่นะแสดงข้อมูลตำแหน่งเกียร์ครับแล้วก็องศาของล้อหน้าได้เวลาจอดหรือเวลาเลี้ยวเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าล้อเนี่ยเอียงอยู่หรือเปล่ามองเห็นได้เลยที่จอตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงกลางฮะมีจอขนาด 8 นิ้วรองรับครับ Apple CarPlay Android Auto แบบเสียบสายด้วยนะจ๊ะ และก็มีเครื่องเสียงเนี่ยลำโพง 6 ตำแหน่งรอบคันในรุ่น G+ นะ ถัดลงมาครับมี Air Auto 2 โซน พร้อมกรอง PM 2.5 นะครับ แล้วก็ด้านหลังเองเนี่ยมีหน้าจอเนี่ยสำหรับ Air โซนหลัง ปรับแรงลมได้อัตโนมัติด้วยนะจ๊ะ แล้วก็วัสดุตกแต่งเนี่ยยังมีบุนุ่มให้มาอยู่ขอบข้างตรงนี้ครับ แล้วก็กล่องตรงนี้เองพร้อมเนี่ยปุ่มคำว่า Fortuner กดไปปุ๊บข้างในครับเป็นกล่อง cool box ด้วย สามารถเปิดเนี่ยให้ลมแอร์เนี่ยเข้ามาเป่าเครื่องดื่มเย็นๆนะครับ สามารถจิบได้ชื่นใจระหว่างการเดินทาง ดับความหัวร้อนกันไปได้นะครับผม และก็ตำแหน่งคนขับผมถือว่าโอเคนะ เบาะปรับได้ 8 ทิศทางปรับกระดกแบบนี้ได้ด้วย พวงมาลัยก็ปรับได้ 4 ทิศทางนะครับ เข็มขัดนิรภัยก็ปรับสูงต่ำได้ สามารถปรับให้เข้ากับแบบไซส์ของตัวคนขับแต่รูปแบบได้เนี่ยตามใจชอบเลยนะ ที่วางแก้วเนี่ยตกแต่งด้วยลายไม้ตรงนี้ บนพวงมาลัยตรงนี้นะครับ หัวเกียร์อยู่ตรงนี้ ปุ่มปรับโหมดการขับขี่ก็ให้มาด้วยนะฮะแต่เบรกมือเนี่ยยังเป็นเบรกมือแบบอัตโนมืออยู่นะจ๊ะ แล้วก็กระจกตรงนี้ครับนี่ให้มาเป็นกระจกออโต้ทั้ง 4 บานกันไปเลย
ระบบความปลอดภัยรอบนี้พี่โตก็อัปเกรดมาให้เพิ่มเติมทั้งกล้องมองรอบคัน ระบบแจ้งเตือนก่อนการชนด้านหน้า ระบบแจ้งเตือนด้วยเสียงเมื่อรถคันหน้ามีการเคลื่อนตัว ส่วนระบบเด่นๆก็ยังให้มาเหมือนเดิม ทั้งระบบ Blind Spot RCTA เซ็นเซอร์กะระยะหน้าหลัง ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน โครงสร้างนิรภัย GOA พร้อมคานเหล็กนิรภัยด้านข้าง และถุงลมนิรภัย 7 ตำแหน่ง คู่หน้าข้างคู่หน้าม่านนิรภัยและหัวเข่าคนขับอันนี้ดี
อัตราเร่ง0 ถึง 100ไป กดสุดแล้วอุ้ยได้เท่านี้อุ้ย delay นิดนึงมาแล้วมาแล้ว อืดอืดอืด โอ้โหนี่สุดแล้ว นั่นแหละครับคืออัตราเร่งของเจ้าคันนี้ที่เราทดสอบกันนะครับ0ถึง 100ทำได้ที่ 13.56 วินาที ช่วงเร่งแซง 80-120 ครับอยู่ที่ 10.01 วินาที เราทดสอบในโหมด Power นะครับคันนี้มีโหมดการขับขี่ได้ 2 โหมด ปุ่มอยู่ตรงนี้คือ Eco กับ Power Mode นั่นเองนะครับผมขุมพลังเจ้าคันนี้เองเนี่ยจริงๆเป็นเครื่องดีเซล 2.4 ลิตรนะครับรหัส 2GD FTV High นะ High อย่างนี้หรือเปล่านะครับกำลังสูงสุดตามสเปคเขาเนี่ยอยู่ที่ 150 แรงม้าที่ 3,400 รอบต่อนาที แรงบิดครับ 400 นิวตันเมตร ที่รอบต่ำนะเพียง 1,600 ถึง 2,000 รอบต่อนาที พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะแบบนี้ พร้อม Paddle Shift นะครับสามารถปรับบวกลบได้นะ ที่ตรงนี้หลังพวงมาลัยแล้วก็ที่เกียร์เองก็สามารถเล่นเนี้ยโหมด S ได้เหมือนกันนะครับรอบเครื่องต่ำจริง ดูตอนนี้เราขับอยู่ประมาณ100นะ บนมาตรวัดรอบนี้มันบอกว่าวิ่งอยู่แค่ 1,600 รอบต่อนาทีอันนี้แหละ มันคือการทดเกียร์ช่วยนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะขาไปชลบุรีจากบางนาเนี่ยเราขับไป 70 กิโลนะครับขับเรื่อยๆนะตามความเร็วกฎหมายกำหนดเลยบนหน้าจอขึ้น 14.7 กิโลเมตรต่อลิตรเอ้ยถังน้ำมัน 80 ลิตรคันนี้ขับไปเชียงใหม่ได้สบายๆขับถึงหาดใหญ่ได้ด้วยซ้ำไปนะครับอันนี้แหละคือต้องบอกทุกคนว่าพอเป็นเครื่อง 2,400 อะครับแน่นอนมันคงไม่ได้แรงแบบปูดปราดเท่าเครื่อง 2,800 แต่การตอบสนองก็ไม่ได้แย่นะการใช้งานจริงขับจริงเนี่ยแรงบิดก็เหลือๆผมว่าอัตราเร่งเนี้ยมันก็ไหลมาเรื่อยๆนะครับอย่างตอนนี้เองใช่ป่ะสมมติว่าเรากดคันเร่งสุดนะจะเร่งแซงเนี่ย1 2 3กดสุด เนี่ยครับ ลักษณะของมันคือการตอบสนองของแป้นคันเร่งเนี้ยมันจะ delay เกือบๆ1วินาทีนะมันจะอมเอาไว้เอาจริงเนี่ยถ้ามันตัดเรื่องนี้ไปได้นะโอ้โหอัตราเร่งจะไวกว่านี้มากขึ้นเนี้ยพอสมควร แล้วถ้ากดโหมด power ครับมันก็ช่วยการตอบสนองของแป้นคันเร่งเนี้ยได้ดีขึ้น เวลาที่เราถอนเท้าออกจากแป้นคันเร่งเนี้ยมันก็พยายามรักษารอบแบบอยู่ในช่วง power band เนี่ยที่กำลังของตัวเครื่องส่งมาได้อย่างเต็มที่ อย่างตอนนี้สมมติเรากดลงไปนะ1 2 3 กดสุด เนี่ยรอบสูงเห็นป่ะเอาเรายกขึ้นมา เห็นไหมมันยังค้างรอบไว้อยู่ มันยังไม่ตกลงทันที อันนี้แหละคืออาการครับของโหมด power เนี่ยพร้อมให้ใช้ได้เลยนะฮะแต่ถ้าเรากดไปที่โหมด Eco สลับกัน มันเน้นการทดเกียร์เพื่อความประหยัดมากที่สุดครับ เวลาเราเหยียบไปเนี่ยค่อยๆเหยียบ นี่รอบเครื่องก็จะค่อยๆกระเด้งกระเด้งขึ้นมาเรื่อยๆ ไม่ได้แบบปูดปาร์ตเนี่ยกวาดขึ้นไปทันทีนะ ต่อให้เราแบบกดสุดครับ 1 2 3ช่วงเร่งแซงนะ ออกขวานะ แซงพอดี 1 2 3 กดสุด เนี่ยค่อยๆมา ค่อยๆไหลมา ถอนเท้าหมด เห็นป่ะมันตัดทันทีเลยมันไม่ได้ค้างรอบเอาไว้ให้อันนี้คือจุดที่แตกต่างกันนะครับนอกจากนี้บนหน้าจอมาตรวัดเนี่ยยังมีไฟเนี่ย eco ด้วยนะฮะใบไม้สีเขียวรักโลกแบบนี้เพื่อบ่งบอกว่าเฮ้ยพฤติกรรมการขับของคุณเป็นยังไงประหยัดหรือเปล่าหรือว่าเปลืองไหมถ้าขับประหยัดก็จะมีไฟครับขึ้นเอาไว้ชมเชยให้คนขับเนี่ยได้มองเห็นกันง่ายๆแบบนี้นะผมว่าก็ถือว่าก็ช่วยปรับพฤติกรรมการขับขี่ของคนขับอะไรเนี่ยก็ว่ากันไปอย่างน้อยคือช่วยเป็นสัญลักษณ์เนี่ยบอกคนขับให้รู้ว่าเอ้ยเขาต้องขับแบบไหนเพื่อประหยัดเนี่ยอันนี้แหละครับก็ถือว่าเป็นเรื่องของอัตราเร่งของขุมพลังเนี่ยของรถคันนี้นะครับเนี่ยอย่างโหมดเนี่ยถ้าผมลองกดเกียร์ลงนะ ปิดโหมด Eco ก่อนไปโหมดธรรมดาฮะตบเกียร์ลงเนี่ยรอบเด้งขึ้นไปเห็นป่ะเนี่ยกดลง4 3ได้ไหม เนี่ยมันล็อกฮะคือ รอบมันสูงเกินไปมันไม่ยอมให้เราเนี่ยตบเกียร์ลงต่ำตบขึ้น เป็นแบบนี้ก็ได้แต่โหมด D เนี่ยพักหนึ่งครับมันก็จะกลับเข้าโหมดเกียร์ออโต้อัตโนมัติแต่ถ้าสมมุติว่าคุณผลักเข้าเกียร์ S ครับ นี่ไป5แบบนี้ใช่ป่ะ ดึงลงครับลดเกียร์ลงแบบนี้ลดลงอีกเนี่ยลดไม่ได้ มันจะค้างเนี่ย เกียร์แบบนี้ให้คุณตลอดคุณต้องปรับเองอันนี้ก็คือโหมดเนี่ยที่เขามีมาให้เกี่ยวกับการปรับเกียร์ของเจ้าคันนี้นะครับขับเรื่อยๆนะส่วนพวงมาลัยคันนี้นะครับมันมีระบบที่เรียกว่า variable flow control ครับคือระบบเนี่ยปรับความหนืดของพวงมาลัยปรับน้ำหนักเนี่ยแปรผันตามความเร็วที่เราขับยิ่งขับเร็วพวงมาลัยก็ยิ่งหนืดน้ำหนักยิ่งมากขึ้นนะครับคันนี้เองแม้ว่าจะเป็นพวงมาลัยไฮดรอลิกอยู่เนี่ยแต่เขาพยายามปรับจูนให้มันมีความเป็นธรรมชาตินะให้ขับแบบง่ายขึ้นที่ความเร็วสูงก็มั่นใจมากยิ่งขึ้นอย่างตอนนี้ครับเราขับความเร็วมัน100เนี่ย100นิดๆกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะเนี่ยดูดิน้ำหนักหน่วงกลางเห็นป่ะเข้าโค้งเนี่ยเฮ้ยมันนิ่งจริง เนี่ย ผมประคองไว้ดูดิ เห็นป่ะ เฮ้ยน้ำหนักของมันเนี่ยมันพยายามแบบ รักษาตัวรถนิ่งๆแบบนี้เลยคุณสามารถปล่อยมือออกจากพวงมาลัยได้เนี่ยช่วงระยะเวลาหนึ่งตัวรถเนี่ยก็ไม่เสียอาการนะอันนี้เผื่อเกิดเหตุฉุกเฉินไม่คาดฝันมันก็ช่วยในการทรงตัวของคุณได้อยู่แต่จริงๆคุณต้องมีสติจับไว้ตลอดนะไม่ใช่ว่าแบบปล่อยพวงมาลัยไว้แล้วคุณก็ไปกดเล่นมือถืออย่างเงี้ยไม่ได้นะครับมันไม่ใช่ระบบขับขี่อัตโนมัติ autopilot นะแต่ที่ความเร็วต่ำเนี่ยมันก็จะมีน้ำหนักเบาลงนะแต่ก็ต้องยอมรับว่าพวงมาลัยไฮดรอลิกเนี่ยมันก็จะแบบต้องใช้แรงในการสาวเนี่ยมากกว่าพวงมาลัยไฟฟ้าอยู่นิดนึงแต่ผมมองว่าโอเคมันก็เป็นระบบที่ช่วยกันขับขี่ด้วยความเร็วสูงเนี่ยมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะฮะตอนนี้เห็นป่ะเนี่ยดูดิ เนี่ย นี่พื้นถนนมันเอียงนะนี่นิดนึงเห็นไหมครับ ความนิ่งของมันเนี่ยผมมองว่าโอเคเลยและรัศมีวงเลี้ยวคันนี้ครับอยู่ที่ 5.8 เมตรเอาจริงใกล้เคียงกับรถเก๋งนะในกลุ่ม C segment D segment ผมว่ามันเป็นรถ SUV ที่ดูเหมือนคันโตแต่ก็ขับได้เนี่ยคล่องตัวพอจะโอเคอยู่นะขับในเมืองเข้าออกตรอกซอกซอยเนี่ยผมไม่ค่อยรู้สึกว่ามันมีปัญหาเนี่ยในการขับขี่หรือว่าการตีวงเลี้ยวเนี่ยสักเท่าไหร่เลยนะครับ ส่วนเรื่องเบรกเนี่ย Fortuner ได้เป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อนะครับ พร้อมครีบระบายความร้อนด้วยนะ ก็มาในสไตล์ Toyota เลยผมว่าไม่มีปัญหากับการเบรกรถคันนี้เลยนะ อย่างนี้ขับไปใช่ไหมครับข้างหลังไม่มีรถนะ ผมแตะแป้นเบรกครับสัก 20% แตะ เห็นปะตัวรถเนี่ยเริ่มชะลอความเร็วลงทันทีเดี๋ยวผมปรับหน้าจอมาตรวัดนะครับให้โชว์ความเร็วตัวเลขดิจิตอลคุณผู้ชมเนี่ยจะได้เห็นชัดนี่ปรับเป็นแบบนี้ได้ด้วยก็หน้าจอ 4.2 นิ้วเนี่ยที่ผมบอกนะสมมติขับขึ้นไปฮะเร่งนะ ข้างหลังไม่มีรถสมมติผมแตะแป้นเบรกแค่ 20% อ่ะ1 2 3 แตะ เห็นปะ เบรกมันจับไวเนี่ยมั่นใจต่อให้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเนี่ยผมว่าเบรกคันนี้เนี่ยก็เอาอยู่อันนี้เป็นสไตล์ของเขานะครับแต่ถ้าใครเนี่ยรอเบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้ให้มานะฮะก็เป็นแท่นเนี้ยดึงเอาไว้อยู่นะครับสำหรับสายเนี่ยชอบอัตโนมือดึงแบบนี้ก็สนุกดีเหมือนกันนะครับส่วนช่วงล่างนะครับใน Fortuner คันนี้เป็นแบบอิสระทั้ง 4 ล้อนะครับด้านหน้าเป็นแบบ Double Wishbone พร้อม coil spring กับเหล็กกันโคลงแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นแบบอิสระ 4 Link นะครับพร้อม coil spring และเหล็กกันโคลงด้วยเหมือนกันเขาบอกเขาเซตมาเพื่อให้แบบนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นเพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยลืมภาพเอารถกระบะเนี่ยมาต่อตูดเป็นรถ PPV แบบนี้เดิมๆเนี่ยไปได้เลยนะครับจากการทดลองของผมเนี่ยลองขับมานะขับทางไกลไปชลบุรีแล้วก็เริ่มเนี่ยขับกลับมากรุงเทพนะฮะแล้วก็ขับไปนู่นไปนี่เนี่ยสักพักหนึ่งเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ย มันก็โอเคนะคือถ้าเทียบกันเนี่ยกับแบบ Fortuner Gen ก่อนๆหรืออะไรอย่างเงี้ยผมว่าเฮ้ยเขาว่าพยายามเซตมาให้มันนุ่มนวลมีความเนี่ยสบายในการขับขี่เนี่ยมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างตอนนี้เองเราขับบนบูรพาวิถีถนนลาดยางแบบนี้นะครับความเร็ว 90 เนี่ย 100เนี่ยเจอทางแบบบางจุดเนี่ยที่มันไม่เรียบบ้างนะฮะลองขับมาแบบนี้ลองใช้ความเร็วดูบ้างเนี่ยผมว่าอาการของมันเนี่ยคือมันพยายามจะเก็บให้นุ่ม เวลาเจอแบบรอยต่อใหญ่ๆหรืออะไรเงี้ยมันมีความแบบวืบวืบแบบนี้อยู่แต่พอเวลาเจอทางขรุขระเล็กๆครับหรือว่าถนนที่มันมีความแบบ ไม่เรียบอยู่นิดนึงเนี่ยมันยังมีแรงสะเทือนเนี่ยส่งมาถึงคนขับให้ได้รู้สึกอยู่บ้างนิดนึงให้รู้สึกว่าพื้นถนนเนี่ยมันไม่ได้เรียบนะครับแต่ถ้าใครเนี่ยคาดหวังว่ามันจะเหมือนรถเก๋งเลยเนี่ยแน่นอนครับว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นมันมาในสไตล์รถแบบ PPV ยังมีความรู้สึกแรงสะท้านจากพื้นถนนเนี่ยเข้ามาให้รู้สึกบ้างอยู่นิดนึงแต่ถ้าเทียบกันกับแบบโอ้โหกระบะหรือรถสมัยก่อนเนี่ยผมว่ามันปรับเนี่ยดีขึ้นมากๆแล้วใครที่ยังไม่เคยลองยังไม่เคยขับยังไม่เคยนั่งเนี่ยคุณเนี่ยต้องมาลองด้วยตัวเองนะครับผมตอนขับที่ความเร็วสูงผมว่าช่วงล่างก็ใช้ได้นะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีแรงสะเทือนจากพื้นถนนเข้ามาให้รู้สึกอยู่พอสมควรแล้วก็เวลาเปลี่ยนเลนนะฮะสมมติแบบเปลี่ยนตรงนี้ ข้างหลังนะเปลี่ยนมาแบบนี้ โยกกลับนิดนึงนะฟึบฟึบ เห็นป่ะเฮ้ยอาการ body roll อ่ะผมว่าโอเคเลยเขาพยายามเก็บอาการของตัวรถเนี่ยให้มันดีขึ้น เนี่ยมันขับเนี้ยนะเราลองหักกลับเนี้ยวึบ เห็นไหมครับ คือการเซ็ตพวงมาลัยกับช่วงล่างมันไปด้วยกันคือระยะฟรีไม่เยอะฮะและช่วงล่างเนี้ยมันเอาอยู่มากยิ่งขึ้นเนี้ยมันก็ทำให้เวลาเข้าโค้งหรือว่าอะไรเนี่ยมันก็ stable มากยิ่งขึ้นแต่แน่นอนครับว่าถ้าใครเนี่ยชอบซิ่งที่ความเร็วสูงครับห้ามประมาทพวงมาลัยของมันเนี่ยมันก็จะมีอาการแบบหวิวๆอยู่นิดนึงที่ความเร็วสูงมากๆแล้วก็ช่วงล่างนะครับมันก็จะมีการให้ตัวในแนวนี้อยู่นะครับโดยเฉพาะถ้าขับแบบนี้นะเจอแรงลมปะทะด้านข้างเนี้ยเราก็ต้องใช้ความระมัดระวังมากขึ้นนิดนึงนะตามสไตล์เนี่ยรถทรงสูงแบบนี้นะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าเอ๊ะช่วงล่างด้านหลังเนี่ยมันมีความรู้สึกนุ่มนวลในการนั่งมากกว่าหรือเปล่าอ่ะไปเดี๋ยวเราไปลองนั่งหลังกันครับ
Ain't nowhere we could be if two or three don't agree. If you and me don't evolve, yeah, you and me don't evolve.
เราเริ่มจากเบาะแถว2กันก่อนนะครับข้างหลังเนี่ยไม่มีเตือนคาดเข็มขัดนะครับเพื่อความปลอดภัยเราก็คาดทุกครั้งเลยกันนะ พอลองนั่งปุ๊บเนี่ยอย่างแรกเลยครับที่เบาะเนี่ยแถวเนี้ยมันสูงกว่าด้านหน้าพอสมควรเขาอาจจะอยากให้แบบคนนั่งรู้สึกมีความโปร่งไงโล่งสบายนะครับเนี่ยระดับสายตาอยู่ตรงเนี้ยของกระจกค่อนข้างสูงเลยทีเดียวเพราะเนี่ยเราเห็นกระจกบานเบิ่มๆโตๆอย่างนี้นะครับแล้วก็เบาะเลื่อนขึ้นหน้าถอยหลังได้อัตโนมือนะครับมีสลักเนี่ยอยู่ทางใต้เบาะนะครับแล้วก็เบาะสามารถปรับเอนได้ปรับเอนได้เยอะมากอยากปรับแบบไหนครับนี่ล็อกเนี่ยเลือกได้ตามใจชอบเลยปรับเอนสุด โอ้ยนี่ยังไม่สุดเลยเนี่ย กายกรรมกวางเจากันไปเลยจ้าเป็นแบบนี้ผมว่าเนี่ยประมาณนี้โอเคแล้วเนื้อหนังคันนี้ก็จะสไตล์แน่นๆนะครับหุ้มหนังมาให้แล้วนะตั้งแต่รุ่นนี้เกรด G ขึ้นไปนะครับตรงกลางเนี่ยมีที่วางแขนล็อกด้วยนี่มีที่วางแก้วกดตรงนี้เฮ้ยกลไกเก็บมาโอเคนะครับที่วางแขนด้านข้างตรงนี้มีส่วนที่เป็นบุนุ่มมาด้วยนะครับเฮ้ยช่วงล่างเนี่ยลองผ่าลูกระนาดดูผมว่านี่ก็โอเคนะคือมันจะมีอาการแบบแถมๆไม่หนึ่งอย่างนี้ขึ้นปุ๊บแล้วปล่อยดึงนี่แล้วก็ดึงแล้วก็อีกนิดนึงนะครับถ้าผ่านแบบทางขรุขระใหญ่ๆผมว่าโอเคเลยแต่ถ้าผ่านถนนซีเมนต์หรือว่าทางขรุขระเล็กๆเนี่ยก็ยังคงมีแรงสะเทือนเนี่ยมาในห้องโดยสารให้รู้สึกอยู่บ้างแต่ถ้าเทียบกับแบบรถ PPV สมัยก่อนผมว่าสมัยนี้ดีขึ้นเยอะแล้วนะครับแบบขับลุยก็ได้ในเมืองก็ดีแต่คุณต้องเข้าใจนะครับว่ามันไม่ใช่ SUV พื้นฐานเก๋งเพราะฉะนั้นความนุ่มนวลเนี่ยมันจะเป็นคนละแบบคนละสไตล์คนละ character กันนะครับด้านหลังเนี่ยช่องแอร์อยู่ด้านบน2ช่องหนาวมากแอร์โตโยต้าไม่ต้องพูดถึงเลย25 องศาเนี่ยต้องร้องนะฮะพี่ชายฉันหนาวแรงลมเนี่ยดีมากอันนี้ปรับแบบ2ขีดครับ จากกี่ขีดวะจาก8ขีดเดี๋ยวผมว่าโอเคเลยสบายสบายข้างหลังนี้มีตู้แอร์แยกให้นะครับอีกตู้หนึ่งสังเกตตอนน้ำแอร์หยดนะมันจะหยดที่แบบซุ้มล้อด้านหลังขวานะมีอีกตู้นะที่เกี่ยวห้อยถุงแกงด้านหลังเนี่ยก็มีนะครับ2อันซ้ายขวาเนี่ย ถุงละ4โลเนี่ยสบายๆที่เก็บเอกสารด้านหลังเนี่ยให้มาด้วยนะครับ คือตัวเบาะเองเนี่ยผมว่าก็นั่งโอเคอยู่นะ หลังเนี่ยมันก็มีส่วนเว้าเนี่ยรับหลังได้นะครับแล้วพอมันแบบยกสูงขึ้นมาเนี่ยเราไม่ต้องนั่งแบบ ชันขาขึ้นมาเยอะนะครับเดี๋ยวผมลองปรับเบาะเลื่อนขึ้นไปด้านหน้าสุด เนี่ยดูดิก็ยังนั่งได้นะเข่าเนี่ยก็ยังเหลือเนี่ยประมาณ1ฝ่ามือบนหัวครับเหลือ1ฝ่ามือแต่ถ้าใครนั่งตรงกลางนะสังเกตการเว้าครับมันจะเว้าตรงขอบซ้ายขวาตรงกลางเนี่ยมันจะต่ำลงมานิดนึงตรงเพดานนะครับอาจจะต้องอาศัยเนี่ยเบาะช่วยเอนอีกนิดนึงนะช่องชาร์จด้านหลังเนี่ยมีเป็นช่อง power outlet 12 โวลต์ช่องหนึ่งกับปลั๊กให้มาเลยฮะเสียบปลั๊กชาร์จกันได้เลย AC 210 โวลต์สูงสุด 100 วัตต์เป็นแบบนี้นะครับ สังเกตนะผมปรับขึ้นมาหน้าสุดแบบนี้ผมยังนั่งได้นะครับเดี๋ยวเบาะแถว3จะเป็นยังไงไปลองนั่งกันต่อครับ ย้ายมานั่งเรียบร้อยแล้วครับคันนี้เองมีเข็มขัดนิรภัยทุกตำแหน่ง7ที่นั่งกันไปเลยแถว3ก็ไม่เตือนร้องเหมือนกันนะเฉพาะคู่หน้าอย่างเดียวนะครับ เสียบลงไปเพื่อความปลอดภัยทุกคนสังเกตเห็นได้ไหม หลังผมเนี่ยโอ้โหมันดันเหลือเกินฮะตรงนี้เอาขึ้นหน่อยพนักพิง อย่างเงี้ยถึงจะโอเคถ้าใครเนี่ยชอบปรับเอนนอนปรับได้นะเอนลงมาอีกโอ้โห นอนลงไปเนี่ยแบบนี้เลยนะส่วนตัวผมว่านั่งอย่างนี้ดีกว่า จะโอเคหน่อยนะครับพื้นที่ช่วงหัวเนี่ยเหลือประมาณ 1-2 นิ้วสอดถ้าใครเนี่ยผมฟูก็จะเฉียวๆเนี่ยเพดานนิดนึงนะครับส่วนพื้นที่ช่วงขาเนี่ยเหมือนกัน 1-2 นิ้วแต่ว่าผมว่าเนี่ยการออกแบบเบาะด้านหลังเขาเผื่อแล้วคือโครงเบาะเองข้างในมันเว้าไปแล้วนะครับแต่ว่ามันมีแผ่นหนังเนี่ยกั้นไว้อยู่มันให้ตัวได้นิดนึงพอเวลาเข่าเราไปเฉียวเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่กระทบของแข็งอ่ะมันกระทบกับแค่แผ่นหนังที่มันให้ตัวได้เท้าสอดเข้าไปใต้เบาะด้านหลังได้นะครับมันก็เลยทำให้ท่านั่งเนี้ยก็พอจะโอเคหน่อยนะแต่ผมว่าจะดีที่สุดเนี่ยถ้าคนนั่งข้างหลังเนี่ยสูงประมาณ170เดินทางต่างจังหวัดเนี่ย7ที่นั่งเนี้ยได้จริงสบายๆเลยนะอันนี้ไซส์ผมเนี่ยไซส์พิเศษสูง180มาลองนั่งเบาะทุกแถวให้ได้ดูกันเลยนะครับแล้วก็ที่เก็บของด้านหลังก็ยังมีนะที่วางมือถือที่วางขวดน้ำฝั่งซ้ายนะครับถ้าเป็นฝั่งขวาเนี่ยมันจะมีเป็นช่องดูดอากาศของแอร์โซนหลังอยู่เป็น blower นั่นแหละนะครับถ้าคุณปรับเนี่ยแรงลมเบอร์3จาก8เบอร์เนี่ยเสียง blower ก็จะดังให้ได้ยินนิดหนึ่งนะครับส่วนเสียงรบกวนเนี่ยถ้าขับที่ความเร็วสัก100อะไรอย่างเงี้ยจะมีเสียงลมจากด้านหลังเนี่ยแล้วก็เสียงจากช่วงล่างเนี่ยพื้นถนนเข้ามาให้เราได้ยินเพิ่มเติมดังกว่าข้างหน้านิดนึงแต่ผมว่าก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคอยู่นะส่วนช่วงล่างเองฮะแถวนี้เนี่ย ใครชอบเล่นแบบ roller coaster สวนสนุกเนี่ยต้องมานั่งดูนะถ้าคนขับไม่ยั้งเนี่ยลุยผ่านลูกระนาดเนี่ยบางทีเนี่ยก้นลอยจากเบาะได้เลยนะมันก็จะมีความ firm กว่าเบาะแถว2กับเบาะแถว1เนี่ยขึ้นมาอีก step หนึ่งนะแต่เอาจริงเนี่ยตอนนี้ขับบนถนนซีเมนต์การเก็บรอยต่อจากพื้นถนนด้านล่างเนี่ยผมก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะสำหรับการเดินทางไกลเนี่ยตามสไตล์รถ PPV แบบนี้ก็ถือว่านั่งได้จริงนะครับ และทั้งหมดนี้ครับคือที่ทุกคนเนี่ยมารีวิวเจ้าคันนี้ครับ Toyota Fortuner รุ่นย่อยใหม่ล่าสุด Leader G+ ให้ทุกคนได้รู้กันนะครับผมต้องบอกว่าการปรับอุปกรณ์รอบนี้ของ Fortuner ประจำปี 2025 เนี้ยเรียกว่าตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นนะครับโอ้โหให้ออปชั่นมาจุกๆ แน่นๆ ใครที่กำลังมองหารถในกลุ่มนี้อยู่ก็ถือว่ายังน่าใช้นะ มีความคุ้มค่าคุ้มราคา พร้อมทางเลือกครับไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยแล้วก็ผ่อนต่อเดือนเนี่ยที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับแต่ใครที่รอ Fortuner โฉมใหม่ คุณอาจต้องรอเนี่ยเป็นปีเลยก็ว่าได้เพราะฉะนั้นใครที่จำเป็นต้องใช้ตอนนี้แหละถือว่าเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่น่าสนใจที่สุดสำหรับคนที่มองหารถแบบนี้นะครับผมคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยครับและอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามไปจากพวกเราด้วยวันนี้ผมออฟขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายแม่ขับเที่ยวต่อก่อนแล้วนะ